สวัสดีครับ การที่เราจะดับ ที่เหตุแห่งทุกข์เนี่ย ก็คือดับที่ตัณหา ดับที่กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาเนี่ย มันต้องใช้ มรรคสามัคคี ก็คือศีลสมาธิปัญญาเสมอกัน เมื่อศีลสมาธิปัญญาเสมอกันเนี่ย ก็บังเกิดมรรคสามัคคี หรือบังเกิด นิโรธขึ้น นิโรธบังเกิดขึ้น ทีนี้จะเกิด มรรคสามัคคีได้ ศีลสมาธิปัญญาจะเสมอกันได้เนี่ย มันต้องไม่มีการเลือก ก็คือใช้มัชฌิมาปฏิปทา ใช้สิ่งที่เป็นกลาง ความเป็นกลาง เมื่อเราไม่เลือกเนี่ย ก็คือมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือสิ่งที่เป็นกลาง เมื่อความเป็นกลางมันเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาก็เสมอกัน เมื่อศีลสมาธิปัญญาเสมอกันก็เกิดมรรคสามัคคี หรือเรียกว่านิโรธ ที่บังเกิดขึ้นมาเพื่อดับตัณหา โดยตรง ถ้าไม่ใช้นิโรธเนี่ย ก็ยังดับตัณหาไม่ได้ เหมือนกับว่าตัวปฏิบัติเนี่ยก็ยังเป็นสมมุติอยู่ ส่วนตัววิมุตติเนี่ย มันก็ยังเป็น สมมุติของวิมุตติ ก็คือทั้งสมมุติทั้งวิมุตติเนี่ยตัณหาก็พาสมมุติ ฉะนั้น จะเอาใช้ตัวปฏิบัติเพื่อที่จะจบเนี่ยมันก็ยังเป็น สมมุติอยู่ ตัณหาพาสมมุติ จะ จบ เป็นพระอรหันต์หรือจะบรรลุหรือจะนิพพานอะไรเงี้ย มันคือตัณหาพาเอาผลอยู่ ก็คือเรียกว่า อริยผล มันก็ยังเป็นสมมุติของตัณหา ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวิมุตติ หรือสมมุติเนี่ย สมมุติหรือวิมุตติเนี่ย มันก็ยังเป็นการทำงานของตัณหา เอาตัณหาไปดับตัณหา มันก็ยังเหลือเศษของตัณหา ก็ได้แค่เบาบาง ก็คือคอยละ คอยวาง คอยสละ คอย คอยปล่อยวางเนี่ย มันมีตัวไปคอย ตัวนั้นนั่นแหละ ตัณหา ตัณหาในส่วนของตัวปฏิบัติ ก็คือตัณหาของสมมุติ ตัณหาในส่วนของวิมุตติก็คือ ตัวที่จะเอาผลนั่นแหละ เอาผลจากการปฏิบัตินั่นแหละ มันก็เป็นตัณหาของวิมุตติ ฉะนั้น ไม่ว่าสมมุติกับวิมุตติก็เป็นตัณหา ถ้าเรายังใช้ตัณหา ไปดับตัณหา มันก็ยังเหลือตัณหาอยู่ ยังไงมันก็ไม่จบมรรคจบผล จบจริงๆเนี่ยมันต้องใช้มรรคมีองค์แปด ก็คือมรรคสามัคคี ที่เกิดจากการไม่เลือกนี่แหละ เกิดจากมัชฌิมาปฏิปทา ใช้สิ่งที่เป็นกลาง ใช้ความเป็นกลาง เมื่อดำริถึงสิ่งที่เป็นกลาง ดำริถึงความเป็นกลางเนี่ย มันก็ไม่เอียง พอไม่เอียงเนี่ยศีลสมาธิปัญญาก็เสมอกัน ศีลสมาธิปัญญาเสมอกัน ก็บังเกิดมรรคสามัคคี ก็บังเกิดนิโรธขึ้นมา นิโรธที่บังเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ดับตัณหา เมื่อตัณหาดับ อวิชชาก็ดับ ปฏิจจสมุปบาทก็ดับตลอดสาย ดับรอบไปตลอดสายไม่เหลือเศษ ก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าจบมรรคจบผล เป็นอรหันต์ขึ้นมาจริงๆ อรหันต์ที่ไม่ใช่จาก อรหันตมรรค อรหัตผล อรหันตมรรคเนี่ยก็ยังยังไม่จบมรรค อรหัตผลเนี่ยก็ยัง ติดอยู่ผลอยู่ก็ยังไม่จบมรรคจบผล มรรคสี่ผลสี่ มรรคสี่ก็คือ สกิทาคามีมรรค มรรคสี่ก็คือโสดาปัตติมรรค สกิทาคามีมรรค อนาคามีมรรค อรหัตตมรรค ผลสี่ก็คือ โสดาปัตติผล สกิทาคามีผล อนาคามีผล อรหัตผล ฉะนั้นมรรคสี่ผลสี่เนี่ยยังไม่จบ ถ้าจบมรรคจบผลคือ จบทั้งมรรคจบทั้งผลเนี่ย ก็คือสุญญตา ว่าง ที่ปราศจากเส้นผ่าศูนย์กลาง ปราศจากจุดศูนย์กลาง ว่างที่ไม่มีตัณหา ภาวว่างก็คือการว่างนั้นเนี่ยจึงไม่มีขอบไม่มีเขต การว่างจึงไร้ขอบเขต นี่แหละ เรียกว่าจบมรรคจบผลกันจริงๆ เป็นอรหันต์ขึ้นมาจริงๆ ก็ต้อง ดับตัณหาด้วย มรรคสามัคคี ก็คือนิโรธที่บังเกิดขึ้นจากมรรคสามัคคี ทีนี้คำว่าละเนี่ย ละเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาเสมอกันอยู่แล้ว เป็นมรรคสามัคคีอยู่แล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานไว้ให้ว่า ทุกข์เกิดจากโลภโกรธหลง สมุทัยเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเกิดจากตัณหาสาม กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา พระองค์บอกแล้วว่าควรละ นี่แหละละประโยคนี้พระองค์ประทานนิโรธไว้ให้แล้ว ฉะนั้นเราก็นึกขึ้นมาบ่อยๆ ดำริขึ้นมาบ่อยๆ คิดขึ้นมาบ่อยๆว่า ละ เนี่ยเราก็ปล่อยให้ละเขาทำงาน นึกบ่อยๆ คิดบ่อยๆ ดำริบ่อยๆ พูดขึ้นมาบ่อยๆ หรือทวนว่า ทุกข์ เกิดจากโลภโกรธหลง สมุทัยเหตุแห่งทุกข์เนี่ยเกิดจากตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ก็ละเลย ก็สลับกันทวนบ้าง หรือดำริความว่าละบ้าง จน กำลังของมรรคสามัคคีเนี่ยเต็มที่ เมื่อมรรคสามัคคีเต็มที่นิโรธก็บังเกิดขึ้นมาก็เต็มที่ ก็ดับตัณหาตลอดสาย ดับปฏิจจสมุปบาทตลอดสาย ก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็เป็นสุญญตาขึ้นมาเอง สุญญตาเนี่ยทำเอาไม่ได้ นิพพานก็บังเกิดขึ้นมาเอง เรียกว่าจบมรรคจบผลกันจริงๆ เป็นอรหันต์กันจริงๆ ไม่ว่าจะ จากปุถุชนหรือจาก พระอริยะก็เป็นพระอรหันต์ ปุถุชนก็เรียกอรหันต์เนี่ย ก็เกิดจากการจบมรรคจบผล ด้วยมรรคสามัคคีหรือนิโรธนั่นแหละ ใช้นิโรธในการดับตัณหา เอาตัณหามาดับตัณหาไม่ได้ ใช้นิโรธดับ ละ ก็ดำริบ่อยๆ คิดบ่อยๆ นึกบ่อยๆ พูดบ่อยๆครับ ก็ตามนั้นไปเอง